สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือรูปทิ้งทวนจากที่ไปเที่ยวนะ แล้วตอนที่นั่งรถไปทำงานนะทุกคน คุณเขาก็มีโปรโมทหมวกด้วย 690 บาทนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่ Line @happyboyshop นะทุกคน แล้วอันนี้นะทุกคนที่คุณเขาถ่ายงาน แขกรับเชิญของซุปตาพาตะลุยวันนี้คือ เสี่ยโบ๊ทแล้วก็พราวฟ้านะ เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่าเขาถ่ายอะไรกันยังไงบ้าง
ฟังอยู่แล้ว
เอาแล้วคนจะมาเราเก็บตังค์ไหมหรือว่าไม่
ใครจะกล้าเก็บพี่นิกกี้
อ๋อเดี๋ยวลูกเกิดมาเก็บอีกแล้ว
ใช่ พี่บอยสบายใจเสร็จนะไม่นาน
ไม่ก็พี่มา2 ปีแล้วมั้งเราที่เนี่ยใช่ไหมๆแล้วเปลี่ยนเรื่อยๆคือเปลี่ยนแต่ละมุมหรือเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนไปเรื่อย เอาอย่างนี้แบบเปลี่ยนคนเช่ายังไม่ได้เช่าเลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่แล้ว
เดี๋ยวจะมี baby ใช่ปะก็อยากให้แบบเขามีห้องแบบเอาไว้ถ่าย
วันเสาร์อาที่หนึ่งไหมอาจารย์นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับอาจารย์
หล่อเหมือนเดิม
โอ้สุดยอดเลยนี่
ไปเที่ยวมาอาจารย์
นี่ไงอาจารย์ไปถ่ายพยาด้วยดิ
ใช่ครับ
หลังเลิกงานนะทุกคน คุณเขาก็ไปทำหล่อ เพราะว่าคืนนี้จะต้องออกไปลันลานะทุกคน หล่อไม่พอนะทุกคนกลับมาบ้าน ก็ไปเดินเล่นฟิตหุ่นด้วย ตอนที่เดินนะทุกคนคุณเขาไลฟ์ด้วยนะ ไลฟ์กับน้องบิมบิมแล้วก็พลอย ตอนที่ไลฟ์กับพลอยคุณเขาบอกว่าจะไปฉลองวันเกิดของจีนวย
แต่ผับไม่ได้เที่ยวมาเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าวันนี้อาจจะไปเลี้ยงน้องๆหน่อยเพราะวันเกิดน้องๆไงวันเกิดย้อนหลังน้องๆไง ไม่เป็นน้องๆอินฟูที่เคยมาออกช่องนั่นแหละวันเกิดเขาไง
โอ้ยน้องๆอินฟูบอกช่องผู้หญิงแน่นอน
โอ้ผู้หญิงสิจ้าถ้าผู้ชายไม่ออกหรอก
แล้วนี้ก็คือที่ไปเที่ยวนะทุกคน ก็ไปกันหลายคนเลย ไปตามที่เคยบอกจีนวยนะทุกคน ว่าจะไปฉลองวันเกิดให้
Let's go
พรุ่งนี้ไม่ล่ะจีนวยพรุ่งนี้เลยไม่ล่ะ
พี่นิกกี้จะเลี้ยงวันเกิดหนูช่วยพี่นิกกี้ชวนสามสาวหน่อยเร็ว
ๆได้หมดเลยแล้วแต่จีนวยเลย ผมยังไงก็ได้
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะไม่มีปัญหา
ได้สิ
แกงนี้ชิล
ได้สิ
เปิดยังไงอ่ะลูก
ส่วนอันนี้นะทุกคนคือเขาเล่นเกมกับฮิน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะหาแค่ไหน
ใช้ได้
เอาเลยวะไอ้อินมา มานี่ ป้า
เมื่อกี้แค่เทส
โอเคมา
1 2 3
อ่ะ
ยังหิวน้ำ
อ่ะ
หิวน้ำ
ปูดำ
หิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำ
การบริการ
ฮะ
การ
จาน
การ
จาน
จานบริการ
อ่ะ
การ
จาน
การการ
จาน
การ อย่าออกการ บริการ การบริการ
ตาบอกตา
การบริการ
การบริการ
อเนกประสงค์ อเนกประสงค์
ไอหิน
อเนก อเนก อเนกประสงค์
อเนก
อเนกประสงค์
เพลงดับพอดีเลย
ทางหนี ทางหนี
ทาสี
ทางหนี
ทาหิน
ทาง หนี
ทางเดิน
ความหวังนั่งน้ำตาริน
โชกล้วย
โชหวย
โชกล้วย
โช กล้วย
แหวกหวี
หวีพี่
แหวกหวี
เวนหวี
แหวก
เว
แหวก
แหวก
แหวกหวี
แหวกหวี
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย